ซูมแหวนเพชรเม็ดโต อองตวน คุกเข่าขอน้ำมนต์แต่งงาน ซูมแหวนเพชรเม็ดโต อองตวน คุกเข่าขอน้ำมนต์แต่งงานว่าที่เจ้าสาวโปรไฟล์ไม่ธรรมดา คนบันเทิง คนดังแห่ร่วมยินดีลั่นเซอร์ไพรส์อีกคู่ อองตวน ปินโต เผยแหวนเพชรเม็ดโตขอน้ำมนต์แต่งงาน ฝ่ายหญิงตอบตกลง เตรียมสละโสดอีกคู่แล้ว หลังจากนักมวยดังทำเซอร์ไพรส์แฟนสาวขอแต่งงาน ล่าสุด อองตวน ปินโต นักมวยชื่อดัง นักแสดงหนุ่ม สวมแหวนเพชรเม็ดงามน้ำมนต์ พิมธนดา แฟนสาว พร้อมทั้งขอวิวาห์หวานไปอีกคู่ โดยอองตวนเผยโมเมนต์แหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้ายของสาวน้ำมนต์ พร้อมข้อความแฟนสาวตอบตกลงแล้วด้วยว่า She say yes ด้านคนบันเทิงคนดังแฟนๆแห่คอมเมนต์ร่วมยินดีกันรัวๆ อาทิ ป้องณวัฒน์ เบส คำสิงห์ คาริสา มิก บรมวุฒิ เชียร์ ฑิฆัมพร เป็นต้น